อัปเดตคู่มวยดุเดือดกันอย่างต่อเนื่องในศึกONE ลุมพินี 113 ที่จะระเบิดความมันไปยัง 195 ประเทศทั่วโลก ที่สนามมวยเวทีลุมพินี ในวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนนี้ โดยเด่นภูไท MC ซุปเปอร์เล็กมวยไทย มวยขวาดุดัน วัย 27 ปี จากอุดรธานี เตรียมปะทะ อัสดุลลา อิมานกาซาลีเอฟ นักสู้อันตรายวัย 21 ปี จากรัสเซีย ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ในฐานะคู่เอกภาคอินเตอร์ สำหรับเด่นภูไท นักสู้จากค่ายซุปเปอร์เล็กมวยไทยยิม อยู่ภายใต้การดูแลของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท โดยเจ้าตัวเคยขึ้นชกในศึกONE ลุมพินีมาแล้ว 2 ครั้ง คว้าชัยได้ 1 ไฟต์จากการเอาชนะฮวมฟิลิเป้ ในศึกONE ลุมพินี 55 เมื่อเดือนมีนาคม 67 ก่อนพลาดท่าพ่าย TKO เพชรเมืองศรีวันของโอม MBK ตั้งแต่ยกแรกในศึกONE ลุมพินี 64 เมื่อพฤษภาคม 67 หลังความพ่ายแพ้ เขาห่างหายจากเวทีนี้ไปพักใหญ่ เพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืน โดยหลังจากเร่งฟอร์มเก่งขึ้นใหม่ มาจากเก็บชัยชนะได้ 3 ไฟต์ติดต่อกันในเวทีการแข่งขันมวยไทย 5 ยก เขาจึงพร้อมกลับมาพิสูจน์ตัวบนสังเวียนONE ลุมพินีอีกครั้งในไฟต์นี้ ด้านอัสดุลล่ามีสถิติอาชีพสุดหรู ชนะรวด 8 ไฟต์โดยผ่านการแข่งขันในONE ลุมพินีมาแล้ว 4 ครั้ง นอกจากจะไร้พ่ายแล้ว ยังทำผลงานยอดเยี่ยมปิดเกมน็อกคู่ชกได้ถึง 3 ไฟต์โดยเคยเช็คบิลเพชรเมืองศรีวันของโอม MBK ตั้งแต่ยกแรก และยังมีอีกหนึ่งไฟต์ที่แฟนมวยจดจำได้ดี นั่นคือการปิดเกมไวเด็ดดวงเล็กวันของโอม MBK แชมป์Road to ONE Thailand ซีซั่น1ภายในเวลาเพียง 60 วินาที ในศึกONE ลุมพินี 90 เมื่อเดือนธันวาคม 67 สำหรับผลงานล่าสุด เขายังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรง ไล่เดินออกอาวุธเข้าเป้าอย่างจะแจ้ง ก่อนชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือโมฮัมเหม็ดเตาฟิกจากโมร็อกโก ในศึกONE ลุมพินี 107 เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา การกลับมาครั้งนี้ เจ้าตัวจึงตั้งเป้ารักษาสถิติไร้พ่ายไว้กับตัว และแสดงให้โลกรู้ว่าเขาพร้อมเต็มที่สำหรับเวทีระดับโลก ศึกครั้งนี้น่าจับตามองมากกว่า เด่นภูไทที่หมายมั่นกลับมาแจ้งเกิดในรายการนี้ให้ได้อีกครั้ง จะทำได้สำเร็จ หรือถูกสกัดเอาไว้โดยมวยฟอร์มแรงอย่างอัสดุลล่าศุกร์ที่ 20 มิถุนายนนี้ ห้ามพลาดชม